สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อเช้านี้วันที่สามนะครับ ของเกาะช้างนะครับ หาดหวายแฉกนะครับ เช้านี้น้ำขึ้นมาเยอะมากนะครับ เกือบถึงเต็นท์นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูน้ำนะครับ เมื่อวานเรามาเนี่ยก็ลงไปเยอะนะครับ แต่เช้านี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูน้ำนะครับเขียวนะครับ ในส่วนของหาดหวายแฉกนะครับ ก็บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ น้ำนะขึ้นมานะครับ นะอันนี้คือบรรยากาศรอบข้างของหาดหวายแฉกนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานคนละวิวกับเช้านี้เลยนะครับ น้ำนะครับ ไหลเข้าไปในป่านะครับ นะ อันนี้เป็นน้ำทะเลนะครับ ทางลุงที่ดูพื้นที่นะครับ แจ้งเป็นน้ำทะเลถ้าประมาณเดือนห้าเดือนหกจะเป็นน้ำจืดไหลลงมานะครับ อันนี้นะครับ ดีนะครับ เกือบถึงเต็นท์นะครับ เกือบถึงเต็นท์เรานะครับ ก็เหมาลานนะครับ ของเมื่อคืนนะครับ ไม่มีใครเข้ามานะครับ